กาวไหมเราดูกาวในกระป๋องกาวเนี่ยหนืดหนืดอย่างเนี้ยหนืด หนืดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงให้กาวเนี่ยกลับมาใช้งานได้อีกนะถ้าบางคนจะรู้จะเจอว่าเนี่ยอย่างกาวอย่างเงี้ยมัน หมดสภาพแล้วเห็นไหม บางคนก็เอาไปทิ้งแต่อย่าเราอย่าเพิ่งทิ้ง เราสามารถทำให้กาวนี้กลับมาใช้งานได้อีก ความรู้เลยนะ นะเราก็ทำให้กาวกลับมาใช้ได้ ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็เทด้วยฝา แต่มันบางบางกะแล้ว อันนี้เรากะคะแนนได้แต่ถ้าเรายังไม่แม่นเราก็ใช้ขวา เทยืดหยุ่นกลับมาใช้งานได้อีก นะโอเคนะรู้เรื่อง ความรู้ พอเราไปใส่ตัวนี้ลงไปเห็นไหมตัวนี้กาวเราก็เห็นไหมกลับมาใช้งานได้อีก เนี่ยเห็นไหมกาวก็กลับมาใช้งานได้อีกจากกาวที่เราจะทิ้งไปแล้วเมื่อกี้ตอนนี้พอเราผสมลงไป กาวเราก็กลับมา ไม่ต้องทิ้งเลยปะ นี่คือสูตรทุกคนพอกาวแห้งกาวแข็งก็ทิ้งหมดทิ้งทิ้งโดยไม่รู้ว่าเนี่ยมันสามารถ คือมันมีตัวผสมไงเขาเรียกว่าตัวเร่ง กาวทำให้กาวกลับมาใช้งานได้อีกโดยที่เราจะไม่ต้องทิ้งมัน โอเคนะรู้เรื่องวัยรุ่นเอาไป ใช้กันสูตร